โอเคก็กลับครับผมแล้ว Aremro Ch TV วันนี้กันดาบการอัพดาบนะ ตอนนี้ผมก็ทำการดาบประมาณนี้นะเพราะผมเบื่อดาบมากๆผมก็เห็นแบบว่าสองดาบมาราคาหนึ่งหมื่นสอง ผมก็อยากได้นะตอนนี้น้องเจ้าหญิงก็นั่งมาอยู่ใกล้ๆมาอยู่ใกล้ๆนะ น้องเจ้าหญิงไม่เล่นไม่รู้ว่าอะไร และผม
แม่บอด แล้วไง ฮ่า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 
โอ้ยเงียบๆหน่อย
ฮ่าฮ่า ฮ่า อ่ะวันนี้
และ
ไปอ่านโอ้ก็มีนะ ทุกคน
ซึ่งผม
มา
ผมก็
วัน
ทำการรีบฟาร์มเพื่อแบบ
วันดูดี
และเดี๋ยวนี้ ก็จะได้เลยนะ ฮัลโหล เจ้าหญิงได้แล้วอ่าสุดยอดเลย X D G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  ไม่มาอัดตอนไหนมาอัดตอนหนึ่ง โอ้ตอนนี้ สองทุ่มแล้วล่ะเนี่ย
วันนั้น
ไม่
มันในห้อง
หยุด ได้แล้ว
ไม่เอาไม่เอา เออรอที่เรียนได้เอาไป
ขอโทษนะที่น้องเจ้าหญิงมันกวนตีนนิดนึงอะ โอเคไอ้พวกเด็กเชื่อในเวลาที่ผมเข้าไปอีกแล้ว
ถ้ามึงว่าตรงมา โอ้ เอ้า ตั้งห้องสุด โอ้ย
และผมก็ได้พูด
แย่เรียน
เก็บกล่อง ฉันก็ต้องหากล่อง
แย่เรียนอะไรอ่ะ
เพื่อไปซื้อดาบ แบบ โอเคตอนนี้ ทำการไปหากล่องกันเลย
ฮัลโหล
เอ้ยเด็กเชี่ยนี่น่าตบ โอเคมาซื้อสองดาบ
ไปเตียงอ่านต่อ
ว้าวโอ้โอ้ my god sky โอ้ my god sky เรามัน ตีแล้วจังเลย ว้าวตีแล้วมากๆเลยนะนี่ จริง แบบนี้กินก็เท่เหมือนกันเนี่ย เฮลิคอปเตอร์ ลงมาอยู่ อ่ะ คลิปนี้เน้นเน้นตายเพราะไม่ใช่ผล โลเกียหรือไม่ก็ผลช็อปสำหรับอันนี้นะ ก็ได้แค่เรื่องของคนแล้ว
ดูในห้อง
โอเค แล้วผมก็ได้รู้เทคนิค การหลบ ก็คือ การเปิด อ้าว อยากรีบกดใช้จัง โลเกียน่ะ ขึ้นมาห้าเวลเลย โอ้โหโคตรโหดขึ้นไปตั้งห้าเวล โอเคในตอนนี้ผมก็ทำการมารับเช็คก่อน เฮ้ยอ่ะ มันคือเอเลียน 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 โอ้ชอบดาบจริงๆเลยนะ ช่างโหด ผมก็แค่จะมาเทสแล้วก็มาทำติดกันทีเดียวเลยว่า ระหว่างการใช้สายผลกับสายดาบอันไหนมันฟาร์มเร็ว โอ้ ผมอยู่ที่เดียวก็ก็รอไปห้านาทีแล้ว โอเคนะทุกคนตัวนี้ก็ตัวสุดท้ายที่เราไปแล้ว อะไรก็ไม่รู้ สามสิบเก้าว้าว ตรงนี้ก็ต้องบวกไปสี่ ทุกคนตัวนี้ ผมก็ไปเก็บไว้โค้ชผมจะกลับไปเรียนที่ รีโหลดที่รีบเข้าไป อือฮึ ต้องกว่า ว้า ไม่เสียเวลาเงี้ยแหละ โอเคหลังจากนั้นผมก็ไปขอ งั้นไปดูตอนที่ผมแบบว่าเวลสี่ เออไม่ใช่สี่สี่สิบเออสี่สิบโอเคตอนนี้ผมก็เวลสี่สิบแล้วเกินมาสองเวลด้วย อืม ก็ต้องใช้ดาบไปทำให้มันเลเวล โอเคหลังจากนั้นผมก็ทำการ ไปเจอ ผมก็ วางแผนว่า จะไปซื้อผลบาร์ เพื่อมา
เป็นพันนะ กว่าพันนะ
ผมก็เลยรู้ว่า ค่าประสบการณ์ของเรามันแตกต่างกันเกินไป ผมเลยจำใจต้องไปฟาร์มเก่า กับตอน โอ้ขอโทษทีครับที่ลืมอัด โอเค เมื่อกี้ผมลืมนะ โอเค เมื่อกี้ผมย้าย สุ่มมาครับ ตังผมหายไปแล้วตอนนี้ เลย ใช่ เสียตังค์ที่ผม เออโอเคมา เลย
นักสู้จากจังหวัดระนองครับ เดี๋ยวติดตามผลงานของเขาครับ
แต่เพราะว่าจากสามสิบไปหกสิบมันก็เยอะพอสมควรนะ สำหรับคลิปนี้ คลิปนี้นะครับ
วัย ยี่สิบห้า ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก เซนติเมตร จากเวทพินโยมวยไทย
Slash E W A V E.
ลาไปก่อนแล้วครับ